ดีค่ะ พี่น้องเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วพี่น้อง มันมีเคล็ดลับพี่น้องพอจะมาหอดเนี่ยเพิ่นให้เตะกะตายังค่อยสิพ้อเห็ดพะนะนี่เตะกะตาเด้อพี่น้องเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> อันนี้เคล็ดลับเด้อผู้ใดสิเข้าป่าหาเห็ดให้เฮ็ดจังซี่เด้อพี่น้องเด้อหมานตัวเพิ่นว่าหมานตัวพี่น้องมื้อนี้บ่ค่อยมีคนพี่น้องเว้าแห้งได้บ่มีคนมื้อนี้มีแต่ตุข่อย หาก่อนพี่น้อง เอาพอจะมาพ้อก็ได้กินหอมๆคือเห็ดตะไคร้แท้ไอ้ไผ่
มา หมานบ่หมานบ่
โอ้ยได้กินได้กินหาแถวนี้ก่อนได้จมูกข่อยดีคือหยังต้น
โอ้ยจมูกดีเนาะ
เห็ดตะไคร้มันหอมเด้อพี่น้องอันนั้นคันอากาศได้สิเห็ดตะไคร้ขึ้นอยู่แปนๆพะนะพี่น้อง เอาเอาคือกินอยู่แถวนี้แถวปะไผ่ว้ายว้าย
ใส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 
ว้ายโอ้ยจริงๆพี่น้องบ่ได้เซตฉากอีหยังเลยอันนี้เรื่องจริงว้ายไปพี่น้องว้ายมาถ่ายเพิ่นเบิ่งนะโอ้ขอยสิเป็นลมพี่น้องโอ้โอ้ขอยนอนดีกว่าป้าพี่น้องเห็ดตะไคร้กินมันแห้งอีหลีพี่น้องโอ้ยเตะกับตานี่มันเป็นเคล็ดลับอีหลีโอ้ยอันนี้เห็ดหยังเห็ดหยังเนี่ยใกล้ๆกันเนี่ย
อันเดียวกันอันเดียวกัน
มา นี่นะ
จ้า
ไปพี่น้องเห็ดตะไคร้จ้าโอ้ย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 ป้าดสองดอกพี่น้องของก็มาหอดของก็จอดรถโอ้ยเคล็ดลับหยังคือได้ผลแท้ว้ายเรื่องจริงเรื่องจริงโอ้ยโอ้
เตะกะตาพี่น้องเอ้ยเราดีใจหลายเราพ้อเห็ด
ย โอ้ ย โอ้ย
มีเคล็ดลับว่าซั่นเพิ่นว่ามีเคล็ดลับเราเลยได้แม่นอีหลี
เห็ดตะไคร้พี่น้องเห็ดตะไคร้นี่เรื่องจริงได้เลยพี่น้องบ่ได้เซตฉากอหย่างนี่เรื่องจริง
โอ้
เรื่องจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้พ้อเคล็ดลับอีหลี
เรื่องจริงร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
เราเลยพ้ออีหลีพี่น้องมึงดู
มาเบิ่งให้แน่แล้วมาเบิ่งให้แน่แม่นเห็ดตะไคร้บ่
มึงดู เห็ดตะไคร้จ้าป๊าดอ่อนซ้อนน้ำเจ้าเนาะพวกดมเบิ่งหอมบ่
แม่นบ่ ว้ายกินมันออกพี่น้องเพราะแต่ยางเขามากินมันออกเลย
โอ้ เต้ ป๊าดเจ้าดังดีเนาะ
เออเพิ่นไปหมู่ข่อยไปหอดเขาไปแล้วเขาบ่ไป
โอ้ ป๊า
แม่นเห็ดตะไคร้บ่
ดเห็ดตะไคร้จ้าแม่นแม่น
ป๊า ด
โอ้
อือพี่น้องกินหอมหอมโอ้ยโอ้ย
สุดยอดเลย เพิ่นว่าดินแห้งมันเกิดดินแห้งเกิด
โอ้ยข่อยโซ่ก่อนข่อยโซ่ก่อนโอ้
ดินแห้งเกิดอีหลี
โอ้ข่อยได้ซ้ำนี่มันนี่ป่นแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว
แม่นได้ป่นเลยนี่
ป๊าดพี่น้องพี่น้องโอ้ยโอ
ดินแห้งแล้วเกิดเนาะพี่น้องมึงเนี่ย
้ยพี่น้อง โอ้ยดีใจหลายสุดยอดสุดยอด
นอนพักเลย
โอ้ข่อยสิเป็นลมพี่น้องข่อยดีใจหลาย
ย่านคนมาเห็นนำเพิ่นฟ้าวเอาเพิ่นอ้อมฟ้อนอ้อมอยู่พี่น้องเอ
ว้าย พี่น้องพี่น้องพี่น้อง้โอ้ข่อยบ่อยากดึงขึ้นข่อยบ่อยากดึงขึ้นพี่น้อง
ยเพิ่นดีใจหลาย อืม ดีใจคักแน่หลาย
โอ้ยเดี๋ยวไข่หมูข่อยมาเบิ่งอีกก่อนอีกสองสามคนเพราะจะลงรถกับเขาป้าไปเลย
อืม
พี่น้องพี่น้องโอ้ยแล่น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 จริงจริงแล่นจริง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 
ดีใจหลายพี่น้องมึงดู
ว้ายอันนี้อันนี้แมนบ่ดิน้อยๆอันนั้นเฮ็ดน้ำบาก
อันนั้นเห็ดน้ำเห็ดน้ำผึ้งเห็ดน้ำผึ้ง
อันอันนี้เฮ็ดน้ำเพิง
จ้า
โอ้ยบ่สนดอกน้ำเพิงน้ำผางอิหยังพี่น้องข่อยพ่อแล้วซ้ำนี่ข่อยบ่ไปอีกแล้วข่อยสินอนอยู่นี่ถ่าเพิ่น <laughs> ก็ได้สองดอกพ่อแล้วพ่อแล้วพี่น้องพ่อแล้ว